นะคะ ตัวอย่างตัวอย่างถัดไปเนี่ยค่ะก็คือจะบอกว่ารูปสมการเองแล้วเนี่ย ไม่ใช่แยกตัวแปร ไม่ใช่ homogeneous ไม่ใช่แม่นตรง แล้วก็ไม่หาไม่สามารถหาตัวประกอบเพื่อการ integrate เข้ามาคูณได้ นะคะ แต่รูปแบบที่เราจะเลือกใช้ในการหาคำตอบนี้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นการจัดรูปนะคะเช่นจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ค่ะ dxy dxy ได้ยังไง x dy บวก y dx ถูกไหม ใช่ไหม จัดให้อยู่ในรูป dxy หรือจัดให้อยู่ในรูปอย่างนี้ค่ะ หรือ รูปรูปผลคูณหรือรูปผลหารนะคะเพราะถ้าเป็นรูปนี้คุณได้อะไร ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างหารล่างกำลังสองถูกไหมคะรูปแบบนี้ก็เหมือนกันล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างหารล่างกำลังสอง เราต้องมองแล้วจัดรูปมันให้อยู่ในรูปใดรูปหนึ่งแบบนี้ นะคะ ดูตัวอย่างเนาะ เนี่ยค่ะเราจะจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้นะ โจทย์ข้อนี้เพื่อเป็นการหาคำตอบ อาจารย์ก็เริ่มเลยเอาเอา dx คูณกระจายเข้าไปเพราะยังไม่รู้เลยว่าจะจับคู่ใครไว้กับใครดี นะคะพอคูณกระจายเข้าไปแล้วเนี่ย ก้อนที่อาจารย์ขีดเส้นใต้เอาไว้อะค่ะก้อนนี้ก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สาม จะมองดูแล้วถ้าอาจารย์ดึง x กำลังสองกับ y กำลังสองออกก้อนแรกอาจารย์จะได้ y dx แล้วก้อนหลังอาจารย์จะได้ x dy ซึ่งมันก็จะตรงกับรูปแบบ ดิฟผลคูณ นะคะส่วนก้อน ที่สองกับก้อนที่สี่ อาจารย์จะทำมันให้อยู่ในรูปดิฟผลหารเพราะอาจารย์มีเห็นส่วนหาร x อยู่ นะคะนั่นหมายความว่า ถ้าอาจารย์หาคอรนอ ของสองเทอมนี้ค่ะ อาจารย์จะได้ y dx กับ x dy หารด้วย x อยู่ถูกไหมคะ อ่ะแต่ก็จับเลย มองแล้วต้องจับคู่อย่างนี้แหละหนึ่งกับสาม สองกับสี่ นะคะจัดเสร็จเรียบร้อย ดึงตัวร่วมออกมานะคะนี่ก็คือดึงตัวร่วมธรรมดา นะคะ เทอมนี้มีค่าเท่ากับ dxy เทอมนี้หาคอรนอไปได้ y dx ลบ x dy หารด้วย x แต่ว่าถ้าอยากได้อยู่ในรูปผลหาร x ข้างล่างต้องเป็น x กำลังสองอาจารย์มีแค่ x เดียวอาจารย์เลยคูณ x เข้าหาร x ออกฉะนั้นด้านล่างตรงนี้อาจารย์ได้ x กำลังสองแล้วตัวนี้เป็นเศษซ้อนหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วน x ฉะนั้น x ตัวนี้จะถูกปัดขึ้นไปคูณอยู่กับ y กำลังสาม นะคะอาจารย์ก็เลยได้เป็นก้อนนี้ขึ้นมานะคะ คืออาจารย์มองดูแล้วเนี่ย y dx ลบ x dy แต่อาจารย์มีตัวหารคือ x สิ่งที่อาจารย์ต้องการคือล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างแต่อีตัวเทอมล่างดิฟบนของอาจารย์ไปอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะต้องดึงออก นะคะเดี๋ยวอาจารย์ต้องดึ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 งเพื่อที่จะเอา x ไปไว้ข้างหน้าออกเพราะว่าเทอมที่ x เป็นผลหารมันได้ x dy ลบ y dx หาร x ยกกำลังสองแต่ตอนนี้เราก็จัดรูปให้มันดูหน้าตาใกล้เคียงไปก่อน นะคะจากนั้น เนี่ยค่ะ อาจารย์ดึงลบออกนะดึงลบออก จะกลายเป็นลบ x กำลังสาม y กำลังสาม x dy ลบ y dx หาร x กำลังสองซึ่ง x dy ลบ y dx หาร x กำลังสองคือ dy ส่วน x ฮัลโหล